สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับเจลงสามเล่าในวันที่ 29 สิงหาคม 2565 พบกันเช่นเคยตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้ก็มีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ข่าวเช้าวันนี้ก็จะมีอยู่ที่ภาคสะกายและที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับ ก็ไปทางภาคเหนือนะครับ เพราะว่าสามประเด็นนี้ก็อย่างร้อนเลยนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้ไปเปิดการปะทะกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ภาคสะกายและลงมาในพื้นที่มัณฑะเลย์นะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ขนเรือยักษ์ขึ้นมาตามมัณฑะเลย์นะครับ ก็ขึ้นมาทางอิดาบดีนะครับ ก็ได้ถูกทุ่นระเบิดของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้กระหน่ำยิงตามริมแม่น้ำอิดาบดีสามลูกนะครับ ทำให้ทหารพม่าลูกน้องมินอ่องได้เสียชีวิตไปอีกหนึ่งรายและบาดเจ็บอีกสี่รายนะครับ เช้าวันนี้ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องนะครับ ที่ได้เปิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนในพื้นที่เยอูนะครับ ก็ได้มีการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับ ว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่รอซุ่มโจมตีตั้งแต่เช้าถึงในเวลาตี 4 53 นาทีนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่กำลังขนอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆ ก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนได้ลักซุ่มโจมตีตามท้องถนนเป็นจำนวนมากนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ขนเฮลิคอปเตอร์มาลาดตระเวนและทิ้งระเบิดลงอย่างต่อเนื่องตามภาคพื้นดิน ตามพื้นที่ของกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน ได้เปิดการปะทะกับลูกน้องมินอ่องนะครับ ฝ่ายลูกน้องมินอ่องที่ได้มาตามภาคพื้นดินนะครับ ที่ได้มีขบวนรถมาเป็นกำลัง 30 กว่าคันนะครับ ก็ได้ถูกวางทุ่นระเบิดเช่นกันนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องนะครับ ที่ได้มานอนค้างคืนตามหุบเขาทางเข้ามงยานะครับ ก็จะออกมาทางปะเลนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้มุ่งหน้ามาทางมงยามานอนค้างคืนตามหุบเขาต่างๆ ก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้าไปซุ่มโจมตีขบวนรถของกองทัพมินอ่องประมาณ 40 กว่าคันได้ และทำให้ทั้งสองฝ่ายตึงกำลังกันได้ปะทะกันไปมากินเวลาอยู่ 39 นาทีนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ตี 4 นะครับ กระหน่ำยิงกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและฝ่ายกองทัพมินอ่องมีการสูญเสียและได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับ และฝ่ายกองทัพมินอ่องได้ไล่ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนและตรวจสอบตามพื้นที่ที่มีการซุ่มโจมตีขบวนรถของกองทัพมินอ่องที่จะขนอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นไปในภาคสะกายนะครับ ก็ได้ถูกกระหน่ำยิงและโจมตีด้วย RPG สามลูกนะครับ ทำให้รถของกองทัพมินอ่องได้เป็นไฟลุกไหม้ท่วมหนึ่งคันนะครับ แต่ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ เพราะว่าได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอ่องสองลำไล่ที่มาลาดตระเวนและค่อยยิงปืนกลลงมาทุกทิศทุกทางตามพื้นที่ของ กลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่และรอซุ่มโจมตีอยู่นั้นนะครับ เรามาต่อกันที่ประเด็นที่ 2 ที่รัฐกะเหรี่ยงกะยาที่ในพื้นที่ดิมอโซนะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมินอ่องหล่ายที่ได้เสริมอาวุธยุทโธปกรณ์และมาทางขบวนรถของลูกน้องมินอ่องกำลัง 70 กว่าคันได้นะครับ ก็ได้ถูกซุ่มโจมตีตามเนินเขาต่างๆ ทางเข้าของรัฐกะยานะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องที่กำลังจะเสริมกำลังเข้ามาตามภาคพื้นดิน และมีเฮลิคอปเตอร์สองลำได้นะครับ ที่มาคอยดูแลเปิดทางให้กองทัพลูกน้องมินอ่องที่จะเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงกะยาที่จะมุ่งหน้าขึ้นไปทางดิมอโซนะครับ ทำให้ฝ่ายกองทัพมินอ่องนะครับ ที่ได้โดนซุ่มโจมตีและทุ่นระเบิดต่างๆ ที่ได้ระเบิดใส่รถขบวนของกองทัพมินอ่องได้รับความเสียหายไปอีกสี่คัน และมีทหารมินอ่องได้เสียชีวิตไปอีกหกรายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่ม KNDF นะครับ ที่ได้รับซุ่มโจมตีกองทัพลูกน้องมินอ่องที่กำลังจะมุ่งหน้าขึ้นมาทางลอยก่อและในพื้นที่รัฐกะยานะครับ ก็เป็นในเขตดิมอโซนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เสริมกำลังขึ้นมาและเสริมทัพเข้ามาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ก็ได้โดนซุ่มโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับ กองทัพมินอ่องที่กำลังเสริมทัพขึ้นมาในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงกะยาในเวลาตี 3 นะครับ ก็มุ่งหน้าเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยงกะยา พร้อมทั้งขบวนรถอีกเป็นจำนวนมากที่จะเข้ามาสู่ในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงกะยานะครับ เพราะว่าในขบวนรถของพวกลูกน้องมินอ่องก็มีพร้อมอาวุธปืนและเสบียงอาหารต่างๆนะครับ ที่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์มาพร้อมทั้งระเบิดใหญ่ที่จะมาถล่มในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงกะยานะครับ เพราะว่ามีการวางแผนอย่างนั้นนะครับ แต่กองทัพมินอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีในพื้นที่กะเหรี่ยงกะยาก็ได้มีสองลำที่ได้ใช้ลูกระเบิดทิ้งมาตามท้องถนนต่างๆ ที่กองกำลัง KNDF กำลังปฏิบัติหน้าที่และรอซุ่มโจมตีขบวนของลูกน้องมินอ่องนะครับ ขบวนรถของมินอ่องนั้นก็ได้มีการเสียหลักลงข้างถนนอีกสามคัน และทำให้ระเบิดพุ่งขึ้น ทำให้ไฟลุกไหม้ท่วมทั้งสองคันนะครับ ทำให้ทหารลูกน้องมินอ่องวิ่งหนีโหซุกโหซนนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ขับรถมาถึงหุบเขาสองพื้นที่นะครับ ก็ได้ถูกกองกำลัง KNDF ยึดได้อาวุธและกระสุนปืนเป็นจำนวนมากนะครับ ของพวกมินอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNDF นะครับ พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ของในหมู่บ้านดิมอโซนะครับ ก็ได้ตื่นตระหนกตกใจและพากันตื่นขึ้นมาฟังเสียงกระสุนปืนของกองทัพมินอ่องและกองกำลัง KNDF กลุ่มกะเหรี่ยงแดงกะเรนนี ที่ได้ดังสนั่นหวั่นไหวทั่วไปทุกที่ทุกทางนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนกังวล ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มองไม่เห็น เพราะว่า ยังเช้าอยู่นะครับ ยังไม่สว่างนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ยิงปืนคกเข้ามาก็ยิงเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่อง และแถมทิ้งทั้งระเบิดลงมาเฮลิคอปเตอร์อีกเป็นสองสามลูกนะครับ ตั้งแต่เช้าทำให้พี่น้องประชาชนได้หวาดกลัวเป็นจำนวนมากนะครับ เรามาต่อกันที่ภาคเหนือนะครับ ก็เริ่มมีกองทัพมินอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ของกองกำลัง KIA และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่และมีในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนประมาณ 220 นายได้นะครับ ฝ่ายกองกำลัง KIA ก็ได้ถูกโจมตีด้วยทางเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ใช้ระเบิดลงประมาณเจ็ดลูกได้นะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายไปเก้าหลังนะครับ ถูกไฟไหม้ทั้งหมด ทำให้กองกำลัง KIA ได้ตอบโต้กับกองทัพมินอ่องอย่างต่อเนื่องนะครับ ยิงทางปืนทางไกลและ RPG และวางทุ่นระเบิดต่างๆ ทางเข้าของหมู่บ้านผักกุดนะครับ เพราะว่าทำให้หมู่บ้านผักกุดนั้นเป็นไฟลุกท่วมทั้งหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ไปทิ้งระเบิดด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็ยิงปืนกลลงไปทุกทิศทุกทาง และทำให้พี่น้องประชาชนได้เสียชีวิตไปอีกห้าราย และบาดเจ็บ 10 กว่ารายนะครับ พี่น้องประชาชนชาวรัฐกิจนะครับ ที่กำลังหลบหนีออกจากพื้นที่และโดนฝ่ายกองทัพมินอ่องได้สาดกับกระสุนปืนใส่อย่างต่อเนื่องนะครับ ฝ่ายกองกำลัง KIA และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่และลาดตระเวนตามป่าต่างๆ ก็ได้ถูกกองทัพมินอ่องที่ได้ทิ้งระเบิดใส่และยิงปืนกลลงมาอย่างมั่วซั่วนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ลาดตระเวนตามพื้นที่ก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับ ในพื้นที่ของ KIA นะครับ ก็กองกำลัง KIA ที่ได้เสียชีวิตไปในพื้นที่ของห้วยผักกูดเป็นประมาณ 5 นายนะครับ KIA ได้เสียชีวิต 5 นายและบาดเจ็บ 4 รายนะครับ กองกำลัง PDF และเสียชีวิตอีก 6 รายและบาดเจ็บ 3 รายนะครับ กองกำลัง PDF บาดเจ็บน้อยนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์มายิงใส่ทุกทิศทุกทางในพื้นที่ห้วยผักกุดของหมู่บ้านรัฐกินที่มีในรัฐฉานภาคเหนือที่ติดกับประเทศจีนนะครับ นะครับ การที่เปิดสงครามได้ปะทะกับกองกำลังทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ที่มีในประเทศพม่านะครับ ก็ได้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับ ถึงมาในวันนี้ก็ไม่สามารถยุติการยิงกันได้นะครับ ฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องที่เข้าไปปราบปรามพี่น้องประชาชนและกลุ่มติดอาวุธต่างๆ ที่ไม่ได้ลงนามหยุดยิงกับกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับ ตอนนี้ก็เป็นในเวลาปะทะกันอย่างดุเดือดเช่นกันนะครับ ครับ สำหรับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมานะครับ ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับ จะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับ